ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันที่สามสิบแล้วเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขเด่นกำลังวันนะครับ ครับงวดวันที่สิบหกเนาะครับเนาะสิบหกกันยายนสองห้าหกหกรัฐบาลไทยเฮาออก สามสองศูนย์แปดหนึ่งสอง ครับเลขล่างก็ออกสี่หกนะครับเนาะ ครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หน้าครั้งที่สองท้ายครั้งที่หนึ่งท้ายครั้งที่สอง นะครับ ครับเลขเด่นกำลังวันงวดที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ เลขในตารางมันก็มีแต่สี่กับแปดนะครับ วันนี้มาเจ็ดกับแปด นะครับแต่ว่าคันวิ่งเอากันชีโศกมันอยู่นี่นะครับเนาะแปด กับมาเข่าลักลอย นะครับ แปดไปลักลอยเนาะครับเนาะ ออกแปดหนึ่งสอง เอาตอนนี้ก็ ติดตามกันต่ออีกหน่อยพี่เนาะ ครับ กับวันที่หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกหกนะครับ เลขเด่นกำลังวัน ครับ ศูนย์หนึ่ง แปดนะครับ เก้า ห้า ศูนย์หนึ่งแปดเก้าห้านะครับเนาะ ก็ลองจับจับเบิ่งได้พี่เด้อ ครับซอยกันจับซอยกันนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ให้มาอยู่ ก็สิพอจะให้เป็นบนล่างก็คือเก่า นี่ครับ เพิ่นให้ ตัวเด่นมาหนึ่งกับเก้านะครับ ชัดเจนบ่ครับ เพิ่นเน้นที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าเก่าก็งามนี่เนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับส่วนมันจับคู่มาให้ก็มี หนึ่งห้านะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด นะครับ อันนี้คือหลักหนึ่งนะครับ ถ้าเบิ่งหลักเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า ครับ เดี๋ยวเบิ่งเลข เลขสามตัวนำเนาะครับเนาะ แต้มใส่ทางข้างนี่มันค่อยบ่นั่น บ่ยาว ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ สามเก้าศูนย์ ครับ ครับสองหางนี่เนาะครับเนาะ แต่ว่าส่วนตัวพ่อแต้มนะครับ มักอยู่เดะนี่ ศูนย์หนึ่งเจ็ด งามนะครับเนาะ วันนี้ สมมุติว่า ถ้า เอฟ ซี บ่มักที่เพิ่นจับคู่มาให้ นะครับ ก็สามารถจับบ่ในนี้ก็ได้ นะครับมันก็เหลือบ่ บ่กี่หางแต่ว่า เก้าศูนย์ สองบ่มีในตาราง เก้าห้ามี หนึ่งห้ามีหนึ่งแปดมี แต่ว่าเจ็ดในตารางบ่มีเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่า มันจะเหลืออีหยังหนึ่งศูนย์จังซี่ก็บ่งามเนาะครับเนาะ ก็สิเหลือศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์แปด เนาะครับเนาะ เอาเบิ่งเอาพิจารณาหมดเนาะครับเนาะเพิ่นให้มาที่หนึ่ง ครับ เบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเนาะ เอฟ ซี เนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับ ครับไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ ครับที่สำคัญเฮามักตัวใดก็อย่าลืมนะครับ กลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อทีมงานที่ได้ส่งตัวเลขมาให้ ครับให้พ่อแต้มฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะ ขอให้เข้าเด้องวดนี้ แต่ว่าเลขวิ่งก็บ่บ่ใครหลุดเนาะครับเนาะเลขวิ่งบ่หลุดดอกแต่ว่าจับคู่ก็หลุด นะครับ เอามักหนึ่งก็เอาหนึ่งมักเก้าเก้าเก้าเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม ครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม